สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ก็เจอกันนะครับกับแนวทาง3ลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆสำหรับแนวทาง3ลาวก่อนรอบดึกนะครับเมื่อวานนี้ของเรานะครับมาแค่สายรูดรอบเดียวนะครับเนาะส่วนในลาวสามัคคีลาว VIP นั้นต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ลาวสามัคคีนะครับผมให้8กับ2ผลที่ออก 08490นะครับใครรูดที่8เข้าไปที่84นะครับเน้น83เนาะมา84ลาวสามัคคี VIP ให้0กับ6ผลที่ออก 38293นะครับรอบนี้หลุดไป ลาว VIP ให้6กับ2นะครับผลที่ออก 78807นะครับรอบนี้หลุดไปนะครับเมื่อวานนี้8ไหลนะครับพี่ๆเนาะ84 82 88นะครับผม อุตส่าห์ฉลองปากกาใหม่เนาะไม่มานะครับมาแค่รอบเดียวเองนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางค่ำคืนนี้นะครับผมชื่นชอบในรอบไหนนะครับแล้วค่อยตามนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆรอบแรกของเรานะครับในค่ำคืนนี้ผมให้ไปที่เลข3กับเลข9นะครับ รูดไปที่ เลข9นะครับพี่ๆเนาะ9ก็จะมีในที่94นะครับ97 98นะครับผม30 34 38นะครับ3ตัวนะครับ394นะครับผม สำหรับลาวสามัคคีนะครับ VIP นะครับผมให้ไปที่เลข1กับเลข7นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข7นะครับ ให้ไปที่เลข7นะครับผม72 73 78นะครับ12 13 18 3ตัว173นะครับ ส่วนลาว VIP นะครับผม ลาว VIP ผมให้ไปที่เลข3กับเลข7นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลข3นะครับพี่ๆ30 32 38 72 73 78นะครับ3ตัว730นะครับผม เหมือนกับว่าจะมีติดที่3นะครับทั้ง3รอบเลยเนาะขอให้มาก็แล้วกันนะครับ3นะครับ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับ3ลาวก่อนรอบดึกนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางค่ำคืนนี้นะครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ